ทุ่งดอกกระดุมเงินที่หนองหญ้าม้าขณะนี้กำลังออกดอกผลิบานสวยงามสีขาวเนียนสุดลูกหูลูกตาบนท้องทุ่งกว้างใหญ่ พร้อมให้นักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการถ่ายภาพได้เก็บภาพความสวยงามรับลมหนาวแล้ว สถานที่แห่งนี้ตั้งอยู่ที่บ้านนนเคง ตำบลคำขวาง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ทุกๆปีประมาณเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงปลายเดือนมกราคม พื้นที่ทุ่งโล่งที่นี่จะมีดอกกระดุมเงินสีขาวจำนวนมหาศาลนับล้านล้านดอก ออกดอกผลิบานสวยงามสีขาวเนียน สุดลูกหูลูกตาบนท้องทุ่งกว้างใหญ่ ในพื้นที่หลายสิบไร่ ราวกับมีพรมสีขาวขนาดใหญ่มาปูประดับไว้ โดยพื้นที่หนองหญ้าม้าเป็นพื้นที่อยู่ในความดูแลของมทบสองสอง ปกติจะใช้เป็นพื้นที่ซ้อมยิงปืนใหญ่ของกองพันทหารปืนใหญ่ที่หก ซึ่งจะทำการฝึกยิงปืนใหญ่ด้วยกระสุนจริง ในช่วงประมาณเดือนกุมภาพันธ์ของทุกปี โดยจะมีการแจ้งประกาศเตือนประชาชนล่วงหน้าเป็นเวลาร่วมเดือน ชาวบ้านในละแวกนั้นต่างรับรู้โดยทั่วกัน ดอกกระดุมเงินจัดเป็นไม้ล้มลุก ชาวบ้านแถบนี้นิยมเรียกว่าหญ้าหัวงอก ขณะที่ชื่ออื่นๆก็มี อย่างเช่นหญ้ากระจ้อน หญ้าตุ้มหู อีกทั้งยังเป็นหนึ่งในพันไม้พระราชทาน จากสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ นามว่ามณีเทวา โดยดอกกระดุมเงินที่นี่จะเป็นประเภทต้นเดียว แต่มีหลายช่อดอกสำหรับการเดินทางไปทุ่งหนองหญ้าม้าให้เริ่มต้นที่ปั๊มปตทสี่แยกตลาดเจริญศรี อำเภอวารินชำราบ เลี้ยวซ้ายตรงไปแยกบ้านแต้ เลี้ยวขวาตรงไปจนถึงที่ทำการอบต.คำขวาง ตรงไปจนถึงวัดบ้านแต้ มีทางแยกให้เลี้ยวซ้าย ตรงไปสังเกตร้านขายของชำ ร้านที่สอง ด้านซ้ายมือ ข้างๆร้านจะมีทางแยกเข้าไป ให้ตรงไปตามทางนี้เรื่อยๆ จะพบรั้วมีช่องให้รถผ่านเข้าไปได้ ก็จะถึงทุ่งหนองหญ้าม้า